สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับช่องไทย Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู ติ๊กต็อก นะครับ เข้าไปที่ไลน์แอปไลน์ก่อนนะครับผม เนี่ยครับ เออแล้วก็เข้าไปในเนี้ย <laughs> เนี่ย เนี่ยครับทุกคน เนี่ยครับ เนี่ย
ไอ้หน้าหีประยุทธ์มึงฟังกูนะฟังให้ดีๆไอ้สัสถ้ากูเป็นลูกเป็นเมียมึงนะถ้ากูใช้นามสกุล
ดูติ๊กต็อก นะครับ อันนี้ผมเปิดดูตั้งนานแล้วครับทุกคน เดี๋ยวทุกคนดูไปนะครับ อย่าพุ่งพูดอะไรนะครับ
จันโอชาเมื่อไหร่นะกูจะเอาหน้าน่ะไปซุกหีกะหรี่ดีกว่ายังได้เงินไอ้หน้าหนังหีต่อไปมึงจะเอาหน้ามึงไว้ไหนไอ้ตระกูลจันโอชาน่ะไอ้สัสไม่มีใครก็กลัวมึงแล้วไอ้เหี้ยมึงรู้จักมั่งไหมว่าตายรายวันน่ะไอ้หน้าหนังหีบริหารบ้านเมืองหัวควายไอ้สัตว์มึงเอาแต่จับประชาชนมึงเอาแต่จับเด็กไอ้สัตว์ใครเห็นต่างมึงไม่ได้ก็ออกไปขอวัคซีนมึงก็เอาแก๊สน้ำตาให้เขาแดกไอ้หน้าหีมึงอย่ามาขอชีวิตกับพวกกูนะกูจะเอาน้ำหีให้แดกไอ้หน้าหนังหีมึงจำไว้ไอ้สัตว์มึงรู้ไหมว่าประชาชนนะเขาคับแค้นใจขนาดไหนไม่ว่านักร้องก็ตายไม่ว่าดาราก็ตายไม่ว่าคาราโอเกะก็ตายไอ้หน้าหีกะหรี่ยังหาเงินไม่ได้เลยไอ้สัตว์มึงเป็นมึงเป็นนายกหัวควายอะไรไอ้หน้าหนังหีเออแม่งขนาดกะหรี่อดตายเนี่ยมึงจะทำยังไงไอ้สัตว์ประเทศไหนเขามีไอ้หน้าหีมึงทำไมไม่ดูรอบบ้านรอบเมืองเขามั่งไอ้สัตว์ทุกวันนี้ไม่มีใครเขากลัวมึงแล้วไอ้หน้าหีเอาหน้ามึงไปซุกหีนะกูอยากจะรู้ว่าพี่น้องมึงพ่อแม่มึงพี่ป้าน้าอาลูกหลานมึงอ่ะมันทำไมหน้าด้านเหมือนมึงวะไอ้สัตว์มึงเคยมีมั่งไหมมาดูแลประชาชนเนี่ยไอ้เหี้ยทำให้เขาอดตายมีลูกพ่อแม่ตายลูกก็ต้องกำพร้า
ตลกมากครับ เออ
เออถ้ามีผัวมีเมียเมียตาย
เออ
ผัวก็ลำบากต้องเลี้ยงลูกไอ้สัตว์
เออ เออ
ถ้าผัวตายเมียก็ลำบากไอ้เหี้ยเพราะขายหีไม่ได้เออไอ้สัตว์สมัยก่อนยังหีขายได้นะสมัยไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชานี่หีขายไม่ได้ไอ้เหี้ยติดโควิดกันหมดแถวลาดดำเนินน่ะไอ้หน้าหีเคยเอาหน้าไปถลายดูมั่งไหมไอ้สัตว์
เออ
รู้ไหมไอ้เหี้ยเอาหน้าไปถลายนั่นหีกะหรี่นะไอ้หน้าส้นตีน กูนี่ไม่อยากจะด่ามึงนะไอ้หน้าหี เออมึงรู้ไหมว่าเวลา นี้ ถ้ามึงเลี้ยงคนให้เป็นนายนะเขาก็ไม่ออกมาด่า
อ่าทุกคนคลิปนี้ก็แบบมีแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ผมลงคลิปทำคลิปอะไรใหม่ๆด้วยครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ